วันนี้วันที่ สิบ เดือน สิบ พี่จะพาน้องๆมารู้จัก สิบ trick ของนักแข่ง Free Fire ที่ต้องมีและน้องๆต้องรู้มีอะไรบ้างไปดูกัน
สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าเรายิงศัตรูล้ม เราก็พยายามเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เพื่อให้เพื่อนของศัตรูสับสนนะครับ เพราะว่าถ้าศัตรูเห็นตำแหน่งของเรา แล้วก็ศัตรูยิงมา ถ้าทำให้เราดาวก็ทีมก็จะเสียเปรียบ
สำหรับข้อที่สองนะครับให้หมั่นฝึก ice wall ให้จนชิน เพราะว่า ice wall เนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำการช่วยเพื่อน หรือว่าการทำมุมให้ตัวเองทำจังหวะให้ตัวเองนะครับ สำหรับข้อที่สามนะครับการใช้ลูกซองในการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ เราไม่ควรจะกดลูกซองค้างหรือว่ากดยิงรัวๆเลยนะครับ มันจะทำให้เป้าบาน เราควรจะกดยิงเป็นชุด หรือว่าทีละสองนัดแล้วสับปืนหรือว่าสับแม็กว่าหยุดยิงก่อนแล้วค่อยยิงใหม่อย่างเงี้ยครับ
เอาละครับก็เข้าสู่ข้อที่สี่นะครับสำหรับการเซตระเบิดในการเข้าทำทุกครั้งนะครับเวลาเราจะเข้าตีระเบิดเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับถ้าไฟท์ทีมต่อทีมระเบิดสามารถช่วยให้เราบีบพื้นที่ของศัตรูได้นะครับเวลาเพื่อนแนวหน้าเข้าไปตีแล้วแนวหลังถ้าเซตระเบิดตามมันจะทำให้ศัตรูต้องหน้าถอยครับมันจะมีโอกาสทำให้ตัวหน้ามีโอกาสได้ยิงฟรีจังหวะที่ศัตรูถอยสามารถบีบพื้นที่ให้ศัตรูเข้าไปเล่นด้วยกันได้แล้วเราสามารถโอบล้อมศัตรูได้ครับ
ข้อที่ห้านะครับอย่าเพิ่งเปิดศัตรูเช็คศัตรูให้แน่ใจก่อนว่าอยู่ตรงไหนบ้างและเหลือกี่ตัวครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเพื่อนศัตรูที่เราไม่ได้เช็คอ่ะมันจะมาเข้าหลังเราได้ครับ
สำหรับข้อที่หกนะครับไม่เสียดายของในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม อย่างเช่น ice wall เวลาเพื่อนล้มอะไรก็ใช้ไปเลยครับ และก็กระสุนด้วยครับ ใช้ในการเจาะ ice wall ช่วยเหลือ support เพื่อน หรือเพื่อนไม่มีก็แบ่งเพื่อนได้ครับ พวกกระสุนอะไรแบบนี้ครับ
สำหรับข้อที่เจ็ดนะครับ หาที่ cover ทุกครั้งก่อนยิงนะครับ เพราะว่าเราอาจจะโดนยิงสวนมาได้นะครับ รวมไปถึงศัตรูอีกทิศทางหนึ่งนะครับ ที่อาจยิงมาได้
สำหรับข้อที่แปดนะครับ พยายามหามุมดักยิงที่เราได้เปรียบกว่าศัตรูและมองเห็นศัตรูก่อนตามเหลี่ยมบ้านอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วสำหรับข้อที่เก้านะครับอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้าต่อศัตรูถ้าชนตี้ต่อตี้ก็สู้ไปเลยครับ
สำหรับข้อที่ สิบ นะครับ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Facebook Delta X และ YouTube Delta X ครับ เพื่อไม่ให้พลาดทริคดีๆของสำหรับ pro player ครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ